คนที่มีชีวิตดีๆ มากๆนะคะ จากภาพภายนอกหลายคนเขาก็ไม่ได้มีความสุขใน ลึกๆกันนะ <laughs> เราดูเป็นคนๆไปนะคะ ใครที่อยู่ต่างประเทศแล้วไม่มีความสุขเพราะอะไรก็ไปดูเหตุผลของแต่ละคนนะคะ ของโบ๊ทเนี่ยโบ๊ทมีความสุขเพราะโบ๊ทพอใจแบบนี้นะคะ มีตังค์ซื้ออาหารกินที่อยากกินที่หาได้ <laughs> ซื้อข้าวของที่อยากได้ที่ไม่ได้อยากได้เกินกว่าเงินที่จ่ายได้เลยนะคะ อะไรที่แพงมากๆ แล้วจ่ายได้ยังคิดแล้วคิดอีกเลยว่า ฉันจะจ่ายไหมทั้งๆที่เงินไม่ใช่เงินฉันเลยนะเงินของสามี <laughs> สามีไม่เคยว่าอะไรเลยนะเอออยู่อยากได้อะไรก็ซื้อไป เพราะว่าสามีรู้ว่าเราไม่ใช่คนที่ใช้จ่ายโดยไม่คิดหน้าคิดหลัง เงินไม่ใช่เงินเราไงแล้วเขาก็ไม่ได้รวยเป็นพันๆล้านอย่างเงี้ยถ้าเขารวยเป็นพันๆล้าน เราก็อาจจะคิดน้อยหน่อย <laughs> อันนี้ก็ไม่ได้รวยเป็นพันๆล้านนะคะ ร้านไม่ใช่ร้านรอเรือนะร้านลอลิง คนที่มีความไม่พอเพียง ไม่เพียงพอกับสิ่งที่ตัวเองมีไม่มีความสมดุลกัน balance กันนะคะ ก็มักจะไม่มีความสุขกันแหละ ใครที่เป็นคนที่ balance สิ่งที่ตัวเองมีกับความต้องการตัวเองได้ก็ดีนะ อย่างโอ๊ตกลับไทยไปเนี่ยนะไม่ได้กลับ 8 ปีแล้วไงพอกลับไปเนี่ยก็เห็นความลำบากของคนเยอะมากๆนะคะ ผู้คนที่เขาทำงาน เพราะเขาต้องมีคนที่ดูแลอยู่ข้างหลัง มีลูกมีเมีย มีลูกมีสามี มีพ่อมีแม่ มีใครๆ แล้วเขาก็ทำงานขายแรงงาน หลายคนเนี่ย ไม่มีวันหยุดเลย ทำงานตั้งแต่เช้ายันค่ำไม่ได้นั่งด้วย ยกตัวอย่างเช่น เจ้าหน้าที่ที่รถไฟฟ้า <laughs> เขาบอกว่าเขาทำงานนะ7 วันมีวันหยุดวันหนึ่งแล้วทำงานตั้งแต่เช้ายัน2 ทุ่ม3 ทุ่มแล้วแต่ ไม่ได้นั่งเลย ยืนยกเว้นช่วงเวลาที่ผู้โดยสารน้อยก็อาจจะแบบนั่งแป๊บหนึ่งได้ แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าในพื้นที่ของเขาสถานีนี้ถึงสถานีนี้เนี่ยมีเจ้าหน้าที่กี่คนผลัดเปลี่ยนกันยังไงอย่างเงี้ยนะก็คุยกับเขาแล้วก็เล่าให้มิสเตอร์ฟังมิสเตอร์ก็เริ่มมองเห็นภาพว่าเราเนี่ยทำงานยังไง แล้วเราได้เงินมากกว่าเขาตั้งเยอะแล้วหลายๆครั้งเราก็มีความท้อกับผู้คนให้นึกถึงคนที่เขาแย่กว่าเราเห็นไหมล่ะ อย่างเงี้ยนะคะ <laughs> ใครที่คิดได้น่ะ คุณก็เป็นคนที่เห็นชีวิตของคนนั่นแหละแต่ถ้าใครคิดไม่ได้ คุณก็ไม่เห็นหรอกคุณก็จะเห็นถึงความไม่สบายไม่ดีในชีวิตตัวเองนะคะ แล้วแต่เลยนะ อันนี้มาเล่าให้ฟังว่าโอ๊ตอะอยู่อเมริกาโอ๊ตอยู่สบายดี ไม่ได้ร่ำรวยอะไร สิ่งที่ต้องทำก็คือทำเพราะว่าเราต้องทำแบบที่เราอยู่ได้ เราจะไปอยู่รกๆเราก็ไม่ไหว แต่เราก็ไม่ได้เนี้ยบกริบมาก เนื่องจากสถานที่กับข้าวของที่มีไม่ได้สมดุลกันเป็นบางจุดอย่างเงี้ย ก็อาจจะดูรกๆรุงรังในความเป็นจริงไม่ใช่เลย เราเป็นคนที่สะอาดและทำความสะอาด ใครที่อยู่บ้านมีพื้นที่มีต้นไม้ ต้องกวาดใบไม้ มีตังจ้าง อันนี้ก็ดีหน่อยนะ ก็ทุ่นแรงตัวเองนะคะ ผู้คนที่เขาอยู่ต่างประเทศอ่ะก็มีแตกต่างกันไปอ่ะก็มีทั้งสุขทั้งไม่สุขทั้งทุกข์จริงทุกข์ไม่จริงนะคะ ก็ต้องดูกันไปเป็นคนๆไปนะจบดีกว่า